Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ โอเคในโอกาสนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะคะ ในอดีตใบแรกของชาวราศีเมษนะคะ Temperance The High Priestess 7ถ้วย The Hangman และต่อมาด้วย The Devil นะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงอดีตของชาวราศีเมษเลยก็แล้วกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ อาจารย์มองเห็นว่าในความรักในอดีตของชาวราศีเมษส่วนใหญ่แล้วนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นมีตัวเลือกหรือมีการคบเอาไว้เผื่อเลือกหรือพูดง่ายๆว่ามีโลกสองใบก็ได้เช่นเดียวกันแต่ก็มีการแบบ กลัวตัวเองจะเลือกผิดเลือกถูกจนมีบางทีนั้นจึงเลือกที่จะคบกับคนสองคนไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะแต่นะคะจะมาถึงทางแยกหรือมีการเลือกกันเรียบร้อยแล้วนะเลือกที่จะเป็นแฟนกับคนนี้เลือกที่จะแต่งงานกับคนนี้หรือเลือกที่จะลงหลักปักฐานกับคนนี้ก็อะไรก็แล้วแต่แต่เป็นคนที่กลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดนะคะกลัวว่าไม่เลือกอีกคนนึงแล้วคนที่เราไม่เลือกนั้นเขาอาจจะเป็นคนดีหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ากับเราหรือรักเรามากกว่าก็ได้เช่นเดียวกันจะมีความรักประเภทนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษอยู่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะก็ได้นะในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ และในช่วงอดีตมีชาวราศีเมษหลายคนเลยค่ะมีการย้ายที่อยู่ใหม่ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะก็ผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงอดีตนั้นคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะในเรื่องความรู้สึกบางทีอาจจะร้องไห้เสียใจได้ง่ายนะคะเซนซิทีฟในเรื่องของคำพูดจากคนที่คุณรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจนบางทีในเรื่องความรักคุณอ่อนไหว มากจนเกินไปแล้วก็อาจจะเผลอไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วแล้วทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจไม่น้อยนะคะแล้วบางทีคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรือร้ายกว่านั้นตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และผู้ชายชาวราศีเมษนะคะก็ประมาณว่า คุณ อารมณ์อ่อนไหวและอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นมีเจ้าของอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มีการแอบคบกันหรือเรียกว่าเป็นการคบซ้อนกับอีกคนหนึ่งขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ ต่อมา เป็นไพ่7ถ้วยนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าชาวราศีเมษนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นคนจินตนาการสูงเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันจินตนาการโลกของความฝันของชาวราศีเมษนั้นสวยงามสวยหรูมากๆนะคะบางทีได้แต่คิดได้แต่มีไอเดียเยอะแยะมากมาย108อยู่ในหัวแต่ ไม่ลงมือทำสักทีนะคะนะขาดการจริงจังหรือว่าใส่ใจการลงมือทำบางทีก็ได้แต่คิดแต่ชาวราศีเมษนั้นไอเดียดีมากนะคะแต่ขาดการลงมือทำนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันชาวราศีเมษหลายคนมีอาการของการแอบรัก แอบปลื้มคนคนหนึ่งอาจจะเป็นการปลื้มรุ่นพี่ แอบรักเพื่อนนะคะอะไรประมาณนี้มุมของคนที่แอบรักแอบรู้สึกดีๆให้กับคนหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็เพ้อฝันลำพังลำพึงไปเกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตของชาวราศีเมษนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่เสียสละให้กับความรักครั้งนี้นะเสียสละในที่นี้หมายความว่าอะไรอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้คุณเสียใจอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจคุณแค่ไหนนะหรือจะต้องให้อภัยเขากี่ครั้งจะให้โอกาสเขากี่ครั้งก็ กลับมาคืนดีกันกลับมาประคับประคองกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์กันเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่เป็นการเสียสละความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะยังมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนั่นเองนะคะและอาจารย์คิดว่า ในอดีตนั้นชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงนะคะจะเป็นสุขภาพภายในนะคะไปตรวจเกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูกแพปสเมียร์บ้างอะไรอย่างนี้นะคะนะอาจารย์เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงอดีตนะคะจนถึงปัจจุบันก็ยังมีผลกระทบอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะส่งผลถึงปัจจุบันได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้และชาวราศีเมษส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าไปตรวจพบหรือว่าไป ตรวจสุขภาพประจำปีก็จะเจอในเรื่องของปัญหาสุขภาพในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมมีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เลี่ยงกันไปนะคะนะต้องดูแลสุขภาพนิดนึง ต่อมาเป็นไพ่ The Devil นะเป็นไพ่ประจำราศีมังกร มีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปีศาจไม่ใช่รักแท้นะคะอาจจะเป็นความรักที่เริ่มต้นด้วยความเล่าร้อนรุนแรงหรือว่าเป็นความรักที่หลงไหลได้ปลื้มนะคะการที่คุณรักใครแบบงงหัวไม่ขึ้นหรือมองข้ามข้อเสียของเขาไปขอให้คุณคิดไว้เลยนะคะว่านี่คือ ความหลงไม่ใช่ความรักนั่นเองนะคะแล้วคนคนนี้นะคะจะไม่หยุดแค่อยู่กับคุณเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากชอบดื่มชอบเที่ยวกลางคืนชอบสังสรรค์ชอบในเรื่องของเขาเรียกอะไร พวกลุ่มหลงในกามโลมนะคะรูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้เลยนะคะนะ บางคนอาจจะ รักอาจจะปลื้มอาจจะคบกับคนนี้ก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วสามารถดูแลเอาอกเอาใจคุณได้เป็นอย่างดี บางคนผู้หญิงบางคนนี่ก็แปลกนะชอบผู้ชายเจ้าชู้ชอบผู้ชายแนวแบดแบดอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนูราศีมีนราศีมังกรราศีธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนะใบแรกนะคะ The Emperor The Hangman Syrian The Chariot และต่อมาด้วย The Tower นั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยก็คือไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้โดยเฉพาะปัจจุบันผู้หญิงชาวราศีเมษนะคุณมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะบางทีมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลย 70% ร้อยละ 70% ที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ และผู้ชายคนนี้นะคะ เขามีบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่มีความน่าเกรงขามนะอาจจะมีหน้าที่การงานค่อนข้างดีแต่เขานี่ชอบควบคุมอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณไปบ้างนะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะคะอาจารย์ก็คือ ผู้ชายประเทศเดียวกันหรือ คนที่แบบมีหน้าที่การงานค่อนข้างดีมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจเขาอาจจะเป็นทหารตำรวจระดับนายพลนายพัน ไปเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดอำเภอหรือระดับประเทศไปเลยก็ได้นะคะค่อนข้างมีอำนาจหน้าที่ในการทำงานของเขานะคะค่อนข้าง powerful นั่นเองเนาะและต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีเมษ นะคะในช่วงนี้คุณจะอยากทำตัวควบคุมแฟนค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกกับผู้หญิงหรือกับคนที่คุณคบอยู่ในช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะวางอำนาจวางมาดอยู่พอสมควรนะคะนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยบุคลิกของคุณหรือเปล่าด้วยหน้าที่การงานของคุณด้วยหรือเปล่านะคะและคุณอยากจะให้ผู้หญิงหรือคนที่คุณคบอยู่นั้นยกย่องคุณเป็นหัวหน้าเป็น leader หรือเป็นช้างเท้าหน้าคุณจะรู้สึกมี power มีความสุขมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ชายชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะความรักคือความเสียสละ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยังมีการเสียสละหรือพยายามที่จะรักประคับประคองให้โอกาสเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่ยังมีกันและกันอยู่บางคนอาจจะมีภาระ นะคะในการที่แบบจะต้องมาดูแลครอบครัวดูแลลูกร่วมกันนะคะค่อนข้างมีหนี้สินผูกพันกันก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยอาจจะมีอาการท้องผูกหรือเกี่ยวกับ อาการเกี่ยวกับท้องไส้นั้นไม่ค่อยปกติ สำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่เหรียญ ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนั้นนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์ อดออมแล้วก็ไม่อยากจะใช้จ่ายอะไรเลยเขาเรียกว่าเป็นการรัดเข็มขัดที่ค่อนข้างตึงอยู่พอสมควรนะคะนะไม่ค่อยที่จะอยากพาแฟนหรือคนรักไปเที่ยวนั่นนี่จะทำงานแล้วก็อยากจะเก็บเงินอย่างเดียวแล้วก็เป็นคนที่หวงของด้วยนะอาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคู่รักของคุณก็ได้ที่เป็นคนที่หวงของประหยัดมัธยัสถ์ภาษาบ้านๆเลยก็ขี้งกก็แหละนะคะแล้วก็อะไรของตัวเองวางอยู่ตรงไหนควรอยู่ตรงนั้นอะไรที่เป็นของคุณนั้นคนอื่นไม่ควรที่จะมายุ่งหรือมาหยิบเอาไปเฉยๆเนี่ยโกรธมากเลยนะคะ นะ ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะคุณจะเจอกรณีของคนที่ชอบกักความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะที่ไปกักความสัมพันธ์คนอื่นเอาไว้หรือคนอื่นพยายามที่จะกักชาวราศีเมษเอาไว้ในชีวิตก็ได้ทั้งๆที่เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือคนคุยคนคบอยู่เยอะแยะมากมายนะคะบางทีอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังตามหึงตามหวงตามหวงก้างกันอยู่ก็มีเช่นเดียวกันในกรณีนี้ต้องระวังด้วยนะคะคนคนนี้ ไม่อยากปล่อยคุณไปไหนไม่อยากเห็นคุณมีความสุขนะคะอะไรประมาณนี้เลยนะคะนะเหมือนจะคบกับทุกคนเลยนะนี่เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวก็แล้วกันนะถ้าเปรียบเทียบเป็นไพ่ใบนี้เนาะต่อมาเป็นไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าชาวราศีเมษนั้นนะคะกำลังคบหรือเคยคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์มองเห็นว่าเป็นการแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะเวลาดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูของชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยควรที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะรวมไปถึงคุณจะมีการเดินทาง เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศเลยก็ได้สำหรับใครบางคนนะสำหรับใครบางคนที่กำลังพูดคุยหรือกำลังคบกับชาวต่างชาติอยู่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะเดินไปทางไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักหรือเดินทางไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ไปได้ทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือเขาจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะต่อมาเป็นไพ่ The Tower นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษนะต้องยกนิดนึงนะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะ ราศีเมษนะคะจะมีเรื่องแบบทำให้เข้าใจผิดกับคนที่คุณรัก ถึงขั้นแตกหักกันได้เลยนะ ความรู้สึกเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องรักษาความรู้สึกของคนรักเอาไว้หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ที่อาจจะเสียความรู้สึกแล้วทำให้แบบฉันไม่เอาอะไรแล้วนะคะฉันพอฉันเดินออกมาเลยเป็นความรักที่จบลงพังทลายลงแบบ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะแล้วก็บางคนนี่จบกันแล้วก็เลิกกันแบบมองหน้ากันไม่ติดกันไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะอย่าใช้ความไว้ใจของอีกคนนึงนะคะเพื่อที่จะแบบ โกหกหรือเพื่อที่จะสร้างเรื่องขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยพออีกคนนึงอีกฝ่ายนึงรู้ความจริงด้วยตนเองนะเขาเจ็บมากนะ และความหวังความฝันความรู้สึกดีๆของเขานั้นพังลงหมดเลยนะไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลยอะนะก็คือความรู้สึกนั่นเองที่เสียไปแล้วนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ นะการทะเลาะกันรุนแรงนะคะมีปากเสียงทะเลาะกันรวมไปถึงในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ระวังด้วยอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ของญาติพี่น้องหรือรวมถึงตัวคุณได้อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ นะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีเมษคบหาดูใจกับชาวราศีเมษด้วยกันเองราศีธาตุดินราศีกรกฎนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีเมษก็คือในเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ เมษายนใบแรกของชาวราศีเมษ Judgment Temperance The Lover Page of Wands และก็ไพ่ The Sun นั่นเองนะคะโอเคไพ่ Judgment นะสำหรับชาวราศีเมษคนใดที่มีการคบหาดูใจหรือกำลังจะคบหาดูใจกับแฟนนะก็จะมีการแบบมาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งมาเขาเรียกว่าอะไรมาศึกษาดูใจกันว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะจึงมีคนที่อยู่ด้วยกันก่อน แต่งเนี่ยกับคู่เนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ และในความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษกับคู่ของคุณนั้นบางทีคุยกันทุกวันคุยกันถูกคอนะแต่ไม่รู้ว่าในสถานะความสัมพันธ์ของเรานั้นจริงๆแล้วมันควรที่จะระบุว่ามันคืออะไรหรือเป็นอะไรกันนะจะมีการพูดคุยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะทวงถามว่าตกลงเราเป็นอะไรกันนะแล้วก็จะมีสถานะความสัมพันธ์ที่ระบุชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะจึงเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะคะกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอาจารย์จึงเห็นภาพว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคบหรือคุยกับคนสองคนในเวลาเดียวกันและก็พอมาถึง ครั้งที่จะต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกใครเป็นแฟนหรือว่าจะจริงใจกับใครหรือว่าจะแต่งงานกับใครเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกค่อนข้างสับสนกังวลใจนะคะมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะและรวมไปถึงชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะคะ อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Lover ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะก็เห็นได้ชัดนะว่าเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคู่รักคู่กรณีของชาวราศีเมษก็ได้ที่มีการรักหรือคุยกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกนะอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเขานั้นนอกใจเราอยู่หรือมีคนคุยเอาไว้เผื่อเลือกอะไรประมาณนี้นะรวมไปถึงความรักครั้งนี้นั้นมีผู้ใหญ่เข้ามาวงการมีผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณสองคนรักกันไม่มากพอผู้ใหญ่นั้นจะเข้ามาแทรกแซงและมีอิทธิพลนะคะกับความรักของคุณทั้งสองคนได้นะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีเมษคนใดที่กำลังจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้แต่เขานั้นถึงจะอายุน้อยแต่เขามีความรับผิดชอบถ้าเขายังเรียนเขาก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การเรียนของเขาถ้าเขาทำงานแล้วเขาก็มีความรับผิดชอบในการงานของเขานะบางทีเขาอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตั้งแต่อายุยังน้อยๆส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยก็ได้เขาจึงมีความอดทนเขาจึงมีความมุ่งมานะมากกว่า เด็กวัยเดียวกันกับเขานั่นเองนะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นและนะคะบุตรบริวารนะคะลูกของชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นคนเรียนดีเรียนเก่งมีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งบางทีเรียนเก่งในระดับท็อป ของโรงเรียนในระดับท็อปของมหาลัยหรือได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Sun ใบสุดท้ายในช่วงเดือนเมษายนของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะอาจจะ เป็นยูทูบเบอร์ TikToker หรืออาจจะมีแฟนเพจหรืออาจจะ เป็นหมอดูหรืออาจจะทำอาชีพแล้ว ผู้คนรู้จักมากขึ้นก็ได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะคะ รวมไปถึงเวลามีความรักนะชาวราศีเมษจะชอบทำตัวเด็กจะชอบทำตัวขี้อ้อนกับคนรักนิสัยเหมือนเป็นเด็กๆนะอารมณ์ประมาณนั้นด้วยนั่นเองนะคะ โอเค นะ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงชาวราศีเมษในช่วงนี้ชอบดูดวงมากหมอดูไหนดีหมอดูไหนเด่นก็อยากจะไปดูดวงนะคะนะจะชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะโอเค ในเดือนนี้ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะคะราศีเมถุนราศีธาตุไฟนั่นเองนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีเมษนะคะ Queen of Cup King of Wands และก็ต่อมาด้วย6ดาบนั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ Queen of Cup กันเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีเมษนะเวลาที่คุณมีความรักหรือในช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความกังวลสับสนกังวลใจแต่ถ้าถามว่าคุณยังรักเขาไหมยังอยากมั่นคงกับเขาไหมก็รักก็อยากมั่นคงกับเขาแต่ก็อดที่จะ มีความสับสนกังวลใจในเรื่องของความรักครั้งนี้ไม่ได้นะคะนะมันมีความ กังวลอยู่ในนั้นด้วยนะคะในความรักความสัมพันธ์นะบางคนอาจจะกังวลเพราะว่าแฟนเก่านั้นทำให้ชาวราศีเมษนั้นเสียใจมาก่อนคุณก็กลัวว่ารักครั้งนี้เขานั้นจะเป็นเหมือนอย่างแฟนเก่าหรือความรักเก่าๆอย่างของคุณหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็อย่ากังวลไปนะคะถ้าคิดว่าเขาเป็นคนดีพอคุณควรที่จะเชื่อใจเขานั่นเองนะคะและต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษนะคะจะได้ภรรยาหรือได้แฟนที่ว่านอนสอนง่ายนะเธอเป็นผู้หญิงเรียบร้อยพูดเป็นผู้หญิงที่ดูแลบ้านดูแลคุณได้เป็นอย่างดีดูแล ถ้าเป็นสามีภรรยากันก็ดูแลลูกดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือน ทำกับข้าวนะคะนี่ก็ดีนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะแถมเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะเป็นระดับหัวหน้าเป็น เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่เขาอยากจะให้คุณเข้าใจในเนื้องานหรือการทำงานของเขาบ้างบางทีเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานหรืออยากที่จะโฟกัสในการทำงานนะคะแต่เวลาที่เขามีเวลาเขาก็จะมีเวลาให้กับคุณนะเวลาที่เขาทำงานเขาก็แค่อยากจะให้ผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นเข้าใจในการทำงานของเขาก็แค่นั้นเองเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ไปแล้วนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าคุณนั้นจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานมากๆผู้ชายชาวราศีเมษนะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็อยากจะเห็นการงานหน้าที่การงานเห็นตัวเองเติบโตได้มาก ที่สุดนะคะนี่คืออันดับหนึ่งของผู้ชายชาวราศีเมษที่โฟกัสเลยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะลองลงมาค่อยเรื่องครอบครัวค่อยเรื่องความรักอะไรก็ว่ากันไปนะต่อมาเป็นไพ่6ดาบ ไพ่ใบนี้นะสำหรับชาวราศีเมษคนใดที่แต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของครอบครัวภายในอยู่พอสมควรแต่คุณสองคนน่าจะต้องร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันผ่านช่วงบททดสอบนี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะนะ บางคนก็จะมีการแบบ ย้ายไปอยู่กับสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันไปเลยก็ได้นะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเท่าไหร่นักนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะบางคนก็มีการได้ไปทำงานที่ต่างแดนต่างประเทศเพื่อที่จะส่งเสียเงินนะคะมาให้ครอบครัวจุนเจือครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะโอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ